มันก็มีตัวนะทุกคนเห็นหมดเลยใช่ไหมตากล้อง
มันละมัน
โอเคไป let's go ลุยกันเลย ยกเลยนะทุกคน
Sorry ass DJ.
โย what's up สวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด FC วันนี้บังเอียดนอนไม่หลับ หลังจากที่คนเตือนโทรมาบอกว่าเจอแหล่งปลากัดยักษ์ถึงว่า หม้อ
อ่ะฮะ
หรือว่ากระทะ
กระทะ
กระทะแฮ่
ใช่
ก็คงจะอยู่หลายเดือนเลยนะเห็นคนเตือนมาตีชะโดแล้วก็ผางก็ปลากัดยักษ์เห็นบอกว่านะเขามาตักได้ไปนะ บังเอียดข้องใจก็เลยอยากมาสัมผัสเลยว่ายังจริงไหมแต่ว่าบังเอียดว่า ระดับคนเตือนไม่หลอนอยู่แล้ว
ไม่มีครับ
ถ้าได้
มีลูกออส
ก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ทุกคนคอมเมนต์มาเลย ว่าคนเตือนหลอนไหมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วตามมาเลยทุกคนไป let's go ตรงไหนวะตรงนี้นี่
ไม่รู้ว่าบางต้องหาแต่ปลิงเยอะเขาบอก
เนี่ยมีจริงอ่ะเนี่ยคนเตือนมดแดงเพลเลย
แล้วบางที่ไปนั่งโอ้โห
ไปนั่งบนรังมาเลย ไหนตรงไหนแถวนี้เลย
ใช่บางแต่
มีหวดด้วยเห็นไหม
ใช่บางแต่เอามาหาไม่เป็นอ่ะคน มีปลิงด้วยนะแต่บอก
อ๋อเนี่ยทุกคนเราเจอแล้วทุกคน ไม่ได้เจอปลากัดนะเราเจอลูกพร้าวแต่ว่าเอาตากล้องถ่ายสวยๆนะ บังเอียดคิดว่าถ้าว่ามีปลากัดอ่ะ ออกไปเลยออกไปเลยให้เห็นทุกคนด้วย
โอเคโอเค
โอเค ถ้าว่ามีปลากัดอะทุกคนนี่จะเอาหน้าปกเลยตัวเดือนนี้ ถ้าว่ามีปลากัดนะ มันก็มีตัวนะทุกคนเห็นหมดเลยใช่ไหมตากล้อง
มันละมัน
โอเคไป let's go ลุยกันเลย ยกเลยนะทุกคน
แต่นี่มีรอยคนเดินอยู่นะบาง
ไม่รู้เลยเทก่อนแหละ
มีรอยทางเดินคนเยอะมากเลย
เทก่อนแหละ เทก่อนแหละลุ้นแหละ ถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ เทแล้วแหละ เดี๋ยวว่าตากล้องว่ามีคนเดินนะ
นั่นน่ะรอยทางเดินไหมบาง
ไม่รู้มันไหนตากล้องแถวนี้เหรอปลากัด
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาในบ่อนี้มีแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนใช่
บ่อนี้นะ เดี๋ยว มันเดินกระสอบไอ้เฟีย เราก็หลังมาดีมากเลยนะทุกคน
นี่เดี๋ยวนี้พัฒนา
มองกล้องว่าบ่อนี้บ่อนี้แล้วบ่อนู้นแล้ว
บ่อนี้
แกบอกกันตากล้อง
ฮะ
แกบอกว่าตรงนี้ว่าตรงนู้น
บ่อนี้บ่อนี้ก็มีบ่อนู้นก็มีใช่
อ๋อจริงเหรอ ว่าตรงนี้มันเคยมาในร้านเราแล้วนะ
ไม่มีปลา
ก็ ไม่มีนะ แล้วก็บุกจากตรงไหนวะตากล้องดูจากร้านเราแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันบาง
บุกจากข้างในไหมวะเดี๋ยว ตากล้องพร้อมลุยได้ยัง
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวต้องหาเหลี่ยมก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวเงียบพาตากล้องไปตรงนู้นล่ะ เงียบมีเหลี่ยมอยู่ด้วย
มีเหลี่ยมอยู่นะ
ถ้าว่าไม่มีเลยเราต้องไปนู้นไหมนะตากล้อง
เกาะกลางไง
ชัวร์เลยใช่ไหมนั่น
เกาะกลางชัวร์เด็กไปหาอยู่แต่ไซส์ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่สวยไหม
แต่สีสวย
ไม่ใหญ่คือมึงเห็นที่ตากล้องถือใช่ได้
แต่สีอะกับลูกทุ่งไงบ้างเอ้ย
สวยเลยใช่ไหม
สวยเลย
ตรงนี้ก็สวยแต่ยังไม่เห็นวงนี้ทุกคน หรือว่าให้เงียบลงไปช้อนมั่วๆอะไรก่อน
ลองสักสเต็ปดู
สักสิบเลย มึงอยากจะได้หัวก่อนนี่คือแบบ ที่
ถ้าบอดมันเจอตัวแน่นอนใช่ไหม
ใช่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  แต่ว่ามาแล้วก็ต้องลุยนะ
ใช่
ตากล้อง
จัดสักตัว
บิดมินล้าแล้วทุกคน
โอ้โหปลิงทั้งนั้น
แต่ว่า มันมีไหมเราตากล้อง
มีไม่หลอกไม่หลอก
ผมว่าน่าจะเป็นเหลี่ยมนู้นไหมวะ
บ่อไหนบ่อนู้น
ใช่ มึงเห็นว่ามันไม่น่าจะเหลี่ยมนี้นะ
แต่เคยมาทงเนี่ยปลาไหลอยู่นะ
อ๋อเอาปลาไหลไปใช่ไหม
ฮะ
เอาปลาไหลตรงกระโดด
ใช่
นี่ว่าน่าจะเหลี่ยมโบนี้มากกว่า เพราะตรงนี้มันน่าจะ
น่าจะน้ำลึกอยู่แถวนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ถึงมีน้ำมันเต็มหมด ผ่านไปทุกยังไม่เจอ
ของดีมันหายากหน่อยต้องทำใจ
มันหายากหน่อย มีแน่นะว่าแต่ก็ว่ามีแน่ทุกคนเลย
ปลิงอะบังมี
ปลีมันไม่คุยเลย ยังประกาศนี้แบบยอม ทุ่มเทเลย
ทุ่มเทสุดหัวใจนะ
ทุ่มเท ทุกคนตอนนี้เราก็หาเหลี่ยมอยู่ตามที่ว่าตากล้องบอกนะ แต่ว่า ดูตรงแถบนี้ไม่น่ายังนี่ตากล้อง
จริงอะบัง
ตรงไหนล่ะ
แต่เขาบอกว่ามีอ่ะ เขาบอกอย่างเงี้ย
เขาเวลา
เขาบอกนี่ไม่เคยมีปลา
เขามันใครวะ
ฮะ
เขามันใครวะอ๋อลุงเหรอ
ลุง
ลุงว่ามีเราต้องเอาให้ได้นะ
ใช่ปะ
ลุงไงนะ
ลุงเลย
ลองช้อนมั่วก่อนเลย
จะอยู่ในป่าอันนี้
ลงมาช้อน เจอลูกกันเดี๋ยวตากล้อง ยังไม่เจอลูก
แต่หมายนี่มีใช่ไหมบัง
ไม่มี
จริงเหรอ
มีฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่งไหน
แล้ววันนั้นที่เห็นมาไอ้นู้นนะเอง ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
มันก็น้ำแห้งปะ
ใช่
มันก็บ่อเดียวกับบ่อนู้นอะไรตาบ่อนี้
ฝั่ง เนี่ย
บ่อเดียวกันไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจกัน แต่ว่าถ้าเคยบอกว่ามีเนี่ยเรา ต้องได้เลย
ใช่ไหมต้องได้ก่อน
เห็นลุงช้อนได้ใช่ไหม
คนอื่นก็มาช้อนได้เอาไปกัดกัน
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้ดีเลย เฮ้ยเจอปลาแล้วทุกคน เจอปลาบอกกวน ตอนนี้เราลงมา ข้างในแล้วนะทุกคนเรามาสำรวจให้ดูแล้ว
ต้องลงไปด้วยนี่ไหมดิบัง
ฮะ
ต้องลงไปด้วยไหมนี่
ไม่รู้ตากล้องตากล้อง เดี๋ยวให้เจอปลาก่อนก็ได้
ได้ได้เดี๋ยวซูมไปก็ได้
เดี๋ยวพอเจอปั๊บก็หลวดเลย
ลอยกลับบ้าน
นี่ไม่ต้องลงก่อนเสียเวลาหมด นี่คน นี่ทุกคน ตากล้อง
ถูกหลอกแล้วบางเอียด
เดี๋ยวเดินหาอยู่ก่อน ถูกแล้วหนึ่งดอก มีโฟงด้วยนะเสียงว่านะไอ้พี่เออ
มีวันนั้นมี
ตรงไหนวันนั้นพบโฟงตรงไหนเคลียร์สิ
เราฝั่งนี้นี่แหละมากับน้องเขา
ลองไปดิ ฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งใต้ต้นไม้เนี่ย
โอเคโอเคไหนลองไปดิ เผื่อว่ามันจะอยู่ในฝั่งนี้นะ แต่ว่าผมอยากเจอนู่นนะทุกคน
แต่ว่าเหมือนมีรอยคนมาตกไหมบัง
มันเหรอ
ไม่รู้อ่ะเห็นมีรอยคนเดินอยู่ คนรอยคนเดินทั้งนั้นเลย
มีโฟงนี่เจอโฟงก่อนนี่ แต่ต้องเจอโฟงตรงไหนวะ
เหลี่ยมใต้ต้นไม้นี่บังเดี๋ยวน้ำมันแห้งนะ อุ้ย
คนเหรอ
บังเอียดถูกหลอกแล้ว
บอกแล้วนี่คือตั้งใจ1,000,000%แล้วว่าตากล้อง
หลอกบังเอียด
วางยาแล้วนะทุกคน ดูจากร่องรอยและเหลี่ยมแล้วน่าจะ
ไม่มีตัว
เป็นปลากัดยักษ์เลยใช่ไหมตากล้อง
ใช่เพราะมันหายากของดีของดี
ดีจัดอะดีจนหาไม่เจอฮะ เดี๋ยว
เนี่ยที่นี่อ่ะ
หรือว่าเราลงไปฝั่งนู้นได้ไหม
ไปดูฝั่งนู้นละ ฝั่งเนี้ยมีเขาบอกมีเยอะแต่ว่าเขาถมมาส่วนใหญ่อะเขาถมไปปลูกปาล์มปลูกอะไรอะส่วนเยอะ
มีเยอะ
เขาบอกเมื่อก่อนอะมีเยอะถามเขามาแล้วถามคนที่เล่นปลากัดมาแล้ว
เมื่อก่อนอีกแล้วทุกคน เอาวันนี้ได้ไหมเนี่ยรอยมีคนมาต้นไหม
ใช่อ่ะ อ๋ออ้อมหนามปาล์ม
เจอนะทุกคนลูกมันไม่เจอเลยนะ
ฝั่งนี้สวยอยู่บ้างนะ
ตรงนี้มันลูกมันก็ยังไม่เจอนะทุกคน ไม่เจอแม้แต่ร่องรอยลูกมันเลยนะตากล้อง ไอ้ตายเถอะโดนคนทวง วางยาแล้วทุกคนนี่ในถ้ามีนะในลูกล้อนี้น่าจะมีทุกคน
แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็ไม่มี
อืม
ไม่มีจริง มันเย็น เชื่อใจฉันนะ ตากล้องบอก เชื่อใจฉันอะไรวะ นี่เดิน
เฮ้ยบังลูกปลา
ฮะ
รู้ลูกปลาอะไรก็ไม่รู้
ในดาว
นี่
เฮ้ยลูกโคกนู้ โคกตากล้อง
ใช่ เออจริงว่ะบังลูกโคกจริงว่ะ
มีตัวนี่เลยเหรอ
มีตัวแน่ว่าไม่น่ามีใครมาตี
เอาเบ็ดมาลากก่อนได้ไหม
อะ
เอาเบ็ดมาลากได้ไหม
ได้ถ้าตีมันกัดแล้วแหละ
ไปลงไหนไหม
ได้บังลองตีดู
ไปเอาเบ็ดมาไป ตากล้องไปเอาเบ็ดมาไป
บังตีเลย
ตากล้องอะไร ทุกคนเราจะลูกโคกเดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหมทุกคน มาแล้ว นอนผิวน้ำ มันเป็นน้ำโดนแล้วดอกแรก เรียบร้อย
ไหนมันอยู่ตรงไหน
ดูโคกอยู่นู่น อันน่ะใต้ต้นไม้หน้ารีบๆเปลี่ยนใช่ไหม ไหนดูรอกก่อนนี่ดูรอกขายรอกก่อน
นี
โชว์รอกก่อน
่
โอ้โหทุกคน คันอย่างสวย
โคตรตึง
คนเถื่อน
คันรักครับ
ที่แรกของเงี้ยวันนั้นไม่ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ของนี่ของบาง
เอาแล้ว โอ้โหวิชาการตีคือ เต็มระบบทุกคนดู
ไม่ได้ตีนานไม่ได้ตีนาน
บอกเพื่อนมาช้อนปลากัดนะทุกคนตอนนี้เจอคอก เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวไหม
ไม่ได้ตีช่อนนาน
ตีน้ำเค็มใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนี้เล่นแต่ปลาหมึกไง
เดี๋ยวมาดูนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะชะเปล่าๆแล้วเงี้ยเนาะ ตากล้องบอกว่าตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ที่นี่ตัวใหญ่ ปลาช่อนตัวใหญ่
เหนื่อย เดี๋ยวต้องไปดูที่บางเหยียดเรา
ไหนบ้างไปไหนนะ
เดี๋ยวไปที่ตรงนู้นเลยที่สะพานหินไหมเขาเรียก ที่ทางอะไร
เอ็นแถวนู้นวะ
ทางบิ๊กเบน
ใช่ใช่ใช่ของกินของกิน
รู้แห่งไหมตรงนั้น
รู้เคยไปบางเนี้ยที่โดนปิงตัวใหญ่กัดมาเลย
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละมีแน่นอนถ้าว่ามีนะ
เขาน้ำแห้งมาเจอ
มันก็มีแล้วแหละ โอ้คนตีทีหนึ่งผู้ทีตีทีผู้ที ฝึกใหม่ไหม
ยอมแพ้ครับ
ไม่มันตียากเพราะมันต้นไม้เยอะตกลงว่าจะตีเลยไหม
ไม่ตีบางนะ
ไม่ตีแล้วโอเคไปทุกคน
มันตีง่าย
ผ่านไป30 วัน ช้อนอยู่3 ปี ตากล้องตีปลาช่อนได้แล้วเสีย สรุปแหล่งนี้ เขาบอกว่ามีนะแต่ว่ามีเขาบอกว่ามีเซียนก็บอกว่ามีแต่ว่า มันน่าจะลงต้องลงลึกไปอีกนะ แต่ว่าถ้าไม่ชัวร์บางอย่างก็ไม่อยากบุกก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปบุกหมายที่ว่าชัวร์ดีกว่าทุกคนโอเคฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ตามไปคลิปทุกคนเอสเฮฟราเฮอุตส่าห์เดินมาไกลมากเลย